อันนี้เป็นงานบัณฑิตน้อยประจำปีนะครับผมของโรงเรียนเสริมมิตรนะครับ อันนี้จะเป็นวัน ที่ 11 มีนาคมนะครับผมพ.ศ. 2559 นะครับผม ผู้ปกครองเครือข่ายก็มาทำซุ้ม ต่างๆนะครับผม ให้กับโรงเรียนนะครับ
หมดเวลา
ซุ้มไข่หว่าสวยจัง
ค่ะในช่วงนี้นะคะสำหรับผู้ปกครองที่ถ่ายรูปตามซุ้มต่างๆนะคะ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกไม่ถึง 20 นาทีนะคะ เราจะมีการเรียกตัวบัณฑิตนะคะ เราจะมีการเรียกตัวบัณฑิตเข้าเก็บตัวนะคะที่ห้องเก็บตัวนะคะ ช่วงนี้นะคะเรายังมีเวลาให้ผู้ปกครองถ่ายรูปกับลูกๆอยู่นะคะ ตอนนี้อยากถ่ายซุ้มไหนนะคะ เจอคุณครูประจำชั้นอยู่ตรงไหนถ่ายไว้เลยลูก ถ่ายกับคุณครูไว้เลยนะคะ เพราะว่า เราจะได้เก็บภาพนะคะภาพแห่งความทรงจำนะคะ เรากับคุณครูประจำชั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูประจำชั้นอ.1 หรืออ.2 นะคะ คุณครูก็ได้อบรมสั่งสอนลูกๆมาทั้งนั้นนะคะลูกนะ สำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่ได้ใส่ชุดบัณฑิตนะคะลูก มีใครยังไม่ได้ใส่ชุดบัณฑิตไหมคะ ไปใส่ชุดบัณฑิตลงมาให้เรียบร้อยนะลูกนะ เพราะว่าเวลาของเราเหลือไม่นานแล้วนะคะ เราจะมีการเรียกตัวบัณฑิตนะคะ สำหรับน้องที่มาแสดงละครอ.1 หรืออ.2 นะคะคุณพ่อ เชิญเก็บตัวที่ห้องสมุดเลยค่ะ
ทานได้นะคะน้ำ
สำหรับผู้ปกครองที่จะยืมชุดกลับบ้านนะคะ เราจะมีการคืนชุดบัณฑิตกันในวันที่ 18 มีนานะคะ เพราะว่าวันนั้นนะคะเป็นวัน มอบ